สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเช็ค รีซิสแตนท์แอร์รถยนต์นะครับผมเป็นแบบออโต้นะครับผม ว่าดีหรือว่าเสียนะครับผม ก็ตั้งโอห์มมิเตอร์ไปที่ ตำแหน่งวัดโอห์มเลยนะครับผม และนำสายสีแดงนะครับแตะที่ pin หนึ่งเลยนะครับ และสายสีดำแตะที่ pin สองนะครับ สังเกตดูที่หน้าจอโอห์มนะครับผม ต่อไปนำสายสีดำออกนะครับผม แตะสายสีดำตำแหน่งที่ pin สามนะครับผม สังเกตที่หน้าจอนะครับผม นำสายสีดำออกนะครับ แตะที่ pin สี่นะครับผม ครับผมก็เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็น resistance ที่ยังใช้ได้นะครับ ยังไม่เสียนะครับผม ก็หวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ